บีมอยากกินกุ้งนี่ป๊าเลยไปซื้อกุ้งมาให้โอ้โห
อยากกินมันกุ้ง
ตัวใหญ่มากเลยทุกคนแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนี่ปลาหมึกไข่นะ โอ้
<laughs>
อะ
แล้วไข่มันนะ
ปกติเราจะย่างแต่ปลาหมึกอันนี้เนาะปลาหมึก
ใช่ปลาหมึกหอม
แล้วไข่มันหายไปไหน
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่ายังยังบีมอย่าไปจิ้มดิเดี๋ยว
นี่ตอนนี้ก็ไฟอยู่ครับเดี๋ยวไฟใกล้ติดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงมือย่างกัน โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายมันดิ้นมันดิ้น
โอ้ ตกใจเลย
มันดิ้นมันดิ้น
ระวัง
โอ้ยดูสิ เต็ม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 เตา
ว่าจะผ่าหัวสักตัว
เต็มเต็มเตา
ว้าว
ว้าว
น่าจะอร่อย
อร่อยแน่เต็มเต็มเตาเลยครับน้องๆบีมชอบมากกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ตอนนี้กุ้งของเราสุกขึ้นมา บางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ย่างไป้อีกสีสันเป็นไง
โอ สวยเลย
สวยงาม
นี่นี่ในถาดนี้อะไรครับ
ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
โอ้ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก
ของโปรดของโปรดบีมโรยเกลือบางๆ
อืม
เป็นไงน่ากินไหมครับ
โอ้
นี่แล้วเราก็จะลงปลาหมึกเลยนะครับ
นี่ปลาหมึกครับปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่อยากกินปลาหมึกไข่ครับ
ไข่นะครับ ต้องค่อยๆบรรจงไม่งั้น
ใช่เดี๋ยวไข่หลุดออกมานะ
เออ กลัวนวดล่นลงไปในตะแกรงด้วยเออนั่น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 
ไงนั่นไง
นวดยาวเกินทำไงอะ
ค่อยๆ
พาดนวดไปทางนู้นกัน
ต้องถึงเขาถึงเสียบไม้กันนะนะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้กุ้งของเราก็เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการกินของบีมคืออะไรครับ
เขากินกับซีอิ๊วเห็ดหอมครับโอ้
อ๋อกินก็อ๋อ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 
กระเด็นไปนู่น
ต้องใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมใช่ไหมเคล็ดลับความอร่อย
ใช่ ใช่แล้วก็เดี๋ยวใส่ใส่
ซีอิ๊วเห็ดหอมเนี่ยกินกับข้าวเปล่ายังอร่อยเลย น่าน่าน่าโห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 
จะเข้าปาก
ตอนนี้แม่บีก็ใส่ถุงมือเตรียมความพร้อมในการแกะกุ้งครับ กุ้งของเราแบบสีสวยมากเลยครับทุกคน โอ้ยแกะแล้วเนื้อเด้งๆเลยบีมเขาบอกมาว่าเขาอยากจะได้มันเยิ้มๆนะ
เขาชอบกินมันกุ้ง
ป๋าเลย แบบย่างไม่แห้ง อ่าเอาแบบกำลังดีหูมันทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยดูหน้าเด็กดิหน้าเขาอยากกิน <laughs> ตะลึงไปเลย โอ้บีม อุ้ยเผ็ดนะบีม เอาจริงเหรอ
นี่ยังไม่ได้ออกเสียงนะลูก
อืมแม่ยังไม่ได้ปอกเลยเขาทนไม่ไหวแล้วเขาลาดเลย
เขาหิวจัด
หิวเขาหิว
ทำไมแกะให้
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ป๊าทำเองนะ
ใช่ป๋าไปตำเองเลยบีมก็ไปยืนดู
อร่อย
อร่อยปะแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลย เอาแล้วเขาจะกินแล้วโอ้โหกล้องถ่ายไม่ทันเลยครับอืม เขาย่ออีกแล้วครับ อืม เป็นไงปลาย่างแบบนี้แจ๋วมะกำลังดีไหม
เจ้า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 
อืม กินเลย อุ้ยหิวเลยครับ โอ้โหกินป้าบป้าบป้าบ ใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มด้วยใส่เห็ดหอมด้วยเหรอ หืม มันใส่หลายอย่างใช่ละ จังมากเลยครับทุกคน เป็นไงครับ เต็มสิบคะแนน
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สิบคะแนนเต็มครัวคุณต๋อย โอ้อันนี้มันอีกตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม อุ้ย หิวเลยสังเกตหน้าแม่หน้าแม่อยากกิน ว้าวไข่ปลาหมึก ทะลักออกมาครับดีนะไม่ล่นบีมชอบมากไข่ปลาหมึก
แสดงว่าบังแรงไป
ใช่บีมไข่ปลาหมึกครับ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมสุดยอดเลย เอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้ อืม เป็นไงไข่ปลาหมึก โอ้โหวันนี้เป็นไงได้กินสมใจยังกุ้งเผาปลาหมึกย่าง สะใจกันเลยทีเดียว ฟินไหมฟินไหม ปลาหมึกสุกแล้วครับผมโอ้ยไข่ดูไข่สิครับตัดไหม
อืม
โอ้
โอ้ยเขาเพศบีไม่ได้เอาออกเอาออกเอาพริกออก เอาแต่น้ำพอ
เอา
โอ้ราดน้ำจิ้มไปแล้ว <laughs> เขาจะกินได้ไหม ใส่น้ำจิ้มจะเผ็ดหรือเปล่า
โอ้โหชิ้นใหญ่ไปเปล่าเนี่ย
ระวังระวัง ระวังสำลัก หอมไหม ความจริงไข่ปลาหมึกยังมีอีกนะในฟอยล์เนี่ยเนี่ยป้าเอาลงไปที่เตาเนี่ยเดือดปุดๆเลยนะดูดิ โอ้แม่กินน้ำจิ้มซกครับ ถ้าใส่พริกเยอะนี่จะปากเจอ
อืม
เป็นไงเด็ดไหมหอมหวานนี่ครับไข่ปลาหมึกสุกแล้ว เหลืองๆหอมๆเลยครับชอบเยิ้มเหรอกินแห้งดีว่าเยิ้มเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยสุกดี
ใช่ ข่าวเกินไป
อุ้ยนี่หอมมากเลยอะ
อืม
นี่สุกคือสุกจริง เชิญรับประทานครับ enjoy ครับ enjoy เฮ้ยแม่ห้ามกิน นี่อุตส่าห์บรรจงย่างมาเลยนะ
หอมมันเนี้ย
ดูดิ น่ากินมาก
จิ้มในนี้
จิ้มน้ำจิ้ม โอ้โหเป็นไงครับ
สิบคะแนนเต็ม
หอมเลย
นี่มาแม่บี แห้งๆหอมๆสุดยอดอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นไข่หมึกหอมอ่า
อร่อย
ทีเด็ด โอ้เขาเอาอีกแล้ว ปึ๊บ อื
อืม
ม โอเคเดี๋ยวเราสามคนขอตัวกินก่อนนะครับมื้อนี้นี่แบบว่าอร่อยมากสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย